โดดกัดอย่างสวย โดดกัดอย่างสวย โลกว่าแล้วนะเห็นตัว เห็นตัวตอนมาโดดนั่นแหละ โลกว่าไม่ใหญ่ พอได้เล่น แรงเยอะจัด โอ้กำลังจะเป็นคอกว่ะ มันเป็นคอกมีสีเขียวแล้วเป็นม่วงปนเขียวแล้ว โอเค หมดหลอดแล้ว โอเค มานะมาดูตัวกัน นี่ครับนะ ประมาณ โลครึ่งครับนะ กำลังจะเป็นข้อกันแหละ เป็นสีเขียวแล้วใช่ไหม เป็นสีเขียวม่วงปลายเขียวแล้ว น่าจะเริ่มจับคู่แล้วครับนะ โอเคเดี๋ยวผมปล่อยมันครับนะ ปล่อยมันไปผสมพันธุ์ครับ ไปละ เอาตัวต่อไปครับนะ